ขอเชิญร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่บัณฑิตใหม่และฝึกซ้อมย่อยวิธีรับประทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2559 มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน บ้านโนนชัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ติดต่อเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ 081-484-9841 สอบถามข้อมูลบัณฑิตใหม่และกำหนดการได้ที่ 043-242-386
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นรายการธรรมะสาระความรู้ศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยครับ ในวันนี้ในช่วงแรกเราจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังข้อคิดธรรมะจากท่านพระอาจารย์พระมหาสุภชัยสุภกิจโจผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์อีสานของมหาวิทยาลัยของเราครับท่านพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องของการสอนธรรมะในกระแสสังคมปัจจุบันให้กับพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนในเครือข่ายของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานของเราครับท่านจะมีข้อแนะนำและข้อคิดดีๆอย่างไรไปรับชมในช่วงแรกนี้ครับ
มีปากกาจด หรือไม่อยากจดท่านถ่ายไว้ ผมทำ ตอนเช้านี่แหละครับผมมีเวลานั่งทำ PowerPoint ผมก็ทำไป ก็จะนั่งทำด้วยตนเองเนี่ยผมจะพยายามสอนท่านในตัวบอกท่านในตัวว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนวัตกรรมจะต้อง ทำเอง นวะแปลว่าใหม่กรรมคือการกระทำดังนั้นการกระทำที่ใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นการพูดหรือการเทศที่ดีผมขออนุญาตเอารูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมดิลกเจ้าคณะภาค 9นะครับวัดป่าแสงอรุณธรรมยุทธ์นะครับ ทำไมผมจึงยกพระเดชพระคุณเป็นรูปภาพเมื่อวานพอดีไปงาน สวดพระพุทธมนต์อยู่ที่วัด ตาเลียงนะครับบ้านผือ สัตมวานครบรอบของหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นครับ ผมก็เลยเอาภาพที่ลูกศิษย์ถ่ายให้แล้วก็เอามาลงว่าการพูดการเทศที่ดีหนึ่งผมสรุป5ประการดังต่อไปนี้ การพูดและการเทศผมขอสรุปในตัวเดียวกันเลยว่าหนึ่ง เบื้องต้น ต้องน่าสนใจและมีความตื่นเต้น นะครับ วิธีการสอนเช่นเดียวกันหนึ่งขั้นเริ่มต้นที่เราจะต้องสอนหนึ่งชี้นำให้คิดสาธิตให้ดูเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงละทิ้งนิสัยเดิมสุดท้ายเริ่มที่ตัวของเราเอง วิธีการสอนวิธีการเทศเหมือนกันก่อนเข้าขั้น warm up ทางภาษาอังกฤษขั้น warm up เข้ามาเบื้องต้นเราจะทำอย่างไรก่อนนะครับ ทีนี้ ต้องเหมาะสมกับกาลเทศะ เรื่องที่เราจะพูดหรือเรื่องที่เราจะสอนเช่นจะสอนเรื่องประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาหรือหน่วยใดหน่วยหนึ่งของการเรียนการสอน เราก็ต้องดูที่ เรื่องด้วยนะครับทีนี้น่าสนใจ อย่างเช่นท่านผอ.สมัยท่านพระครูธรรมาภิสมัยขึ้นด้วยกลอน ผิดหรือถูกครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่ว่าคือท่าน เกิดนำก่อน ด้วยกลอนพญา เห็นไหมครับด้วยกลอนด้วยพญาที่ชัดเจน แล้วก็ ถ่ายทอดออกมาเป็นพญาแล้วแต่สินำขึ้นขันพานักเทศส่วนมากจะต้องมีก่อนหลาย ผู้ใดมีก่อนหลายได้เปรียบผมก็ศึกษากับผอ.สมัย โดยเฉพาะมาพานักเทศ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพานในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2560 พระวสา ปารัตยุบันสมัยเมษาคยมาสุรทินที่ เท่าไหร่ครับวันนี้ 25 วันอังคารเป็นปัจจุบันนวาน ขันพานักเทศเนาะ ถ้านักบรรยายเวลาเข้าสอนก็คือขึ้นมาในเรื่องของ warm up คือวิธีการสอนขั้นแรก10 นาทีแรกจะทำอะไร ท่านจะมีกิจกรรมจะมีสื่อจะมีอะไรก่อนเข้าสู่บทเรียนเนี่ยได้นะครับ คำพยาเหมือนกันถ้าเป็นพระนักเทศก็ต้องมีคำพยา ขึ้นมาก่อนนะครับ ศาสนาสอนไว้ 84,000 ขันธ์ บ่มีวันสูญเสียศาสดาเปิ้นว่างไว้ศีลกับธรรม ข้าเอามาใส่ยังสดใสอยู่คือเก่าใส่มือแรงกับบ่เศร้าตอนเศร้ากับบ่เสีย ยังสดใสสู่เมื่อเศร้าแมนดอกจังหันย่ามกลางเว้นได้จังเพนทรงพระเนนบุญยังใด ย่ามกลางคืนบ่หมองใหม่ผ้าวานาขากิเลสคาพิเพศออกจากร่างบุญยังใดอยู่บ่เศร้า สังเกตไหมนักพูดหรือนักเทศที่ดีหรือนักพูดหนึ่งใครเกิดมาพูดได้หมดใช่ไหมครับแต่พูดเป็นต้องมีวาทศิลป์ อันนี้ชัดเจนนะครับหลักการพูดต้องเป็นพัดลมเบอร์หนึ่ง เห็นบอกครับเวลานักเว้าที่ดีเนี่ยจะต้องใส่ อยู่ระดับพัดลมเบอร์หนึ่งเห็นสุคนครับ คือนักเทศคันเป็นพัดลมเบอร์สามเทศไม่สิเหลียวกับบ่เห็นคนครับ เหลียวเป็นเสียกับคนวิ่นครับผู้ฟังกับวิ่น ฉะนั้นแล้วพระนักเทศจะต้องมีวาทศิลป์ นะครับนี่สำคัญนะต่อมาครับ ไม่ใช้อารมณ์หรือเสียงดังมากจนเกินไป แล้วก็มีประโยคเชื่อมที่ราบรื่น เวลาเราพูดต้องชัดเจนถ้าคนจะมีประโยคที่มาเชื่อมกันอย่างดีต้องมี Data ที่ดีคือต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนเวลาการพูดการนำเสนอการเข้าสู่สีลังโลเกนุตตลังศีลเป็นเยี่ยมในโลกคำว่าศีลคืออะไรต้องแยกคำต้องชัดเจนในคำของที่เราจะอธิบายมีนิทานธรรมบท นะครับคันเป็นนิทานเท่ากันแล้วแต่เรียงความรักความเป็นความตายปัตตาจะล่านั่งทนถูกแต่นางเอาว่าใจเศร้ามือบ่นั่นปัตตานองสิมีสองไปจากพีให้ผ้านองหลักหนีไปทางใดแล้วแต่อายผ้านางใหญ่ดอกทีนอน ไฟความหักบัดแหงหอนปัตตาอ่อนก็เลยหนีได้สามีวิว่าเดินพอเมียอื่นบ่เหินซ้ำไปทำหน้าทำหัวอยู่สวนขั้วไปดานลืมหอดแผ่นวีมันขยันงานซ้ำใดอย่าหม่อซอยพลัง ต้องมีแนวเชื่อมเลยครับเนี่ยคือหลับแล้วก็เว้าพยาก็ดีอันนี้คือหลักการเทศเนาะอันนี้คือพระนักเทศจะต้องมีหนึ่งพยาต้องหลายคำก่อนต้องมี มาให้ดีมีธรรมประจำจิตดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ไปให้ดีมีธรรมเข้าค้ำชูดีจะอยู่แบ่งภาคเมื่อจากไปเบิ้งระดับเสียงไม่แต่ละงานเด้อครับเด้อ ขันบางขันเขาสิครับวันนี้ท่านทั้งหลาย มี ฟังบ่พอหน้าที่ดอกครับคนเบื่อ คนบ่อยากฟัง อันนี้ก็เบาจนเกินไปนะครับได้เปล่งเสียงอันนี้ก็เปล่งเสียงก็ดูลักษณะของไมค์ถ้าอยู่ระดับก็ฟังมัน จะสละสลวยมันจะ ไพเราะหูพอดีนะครับนี่คือเสียงอย่าดังจนเกินไป มีประโยคเชื่อมแล้วก็เตรียมการเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องเตรียมการอย่างดีเนี่ย คนที่ นิมนต์ปั๊บแล้วเทศปั๊บได้เลยนี่แสดงว่ามีประสบการณ์ บอกผมเดี๋ยวนี้ไปเทศงานบุญแจกเขาได้เลย เพราะมีอะไรครับ ฮัลโหล ยังอยู่นะครับ ยังอยู่เนาะท่านเนาะ เช็คโอซื้อดอกว่ายังอยู่บ่คือ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ experience น่ะ Experience หรือ Experience ก็ได้นะครับก็คือเรามีประสบการณ์ตรงนี้แล้วมันก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ได้เลยนะครับข้อมูลทีนี้ท่านมาดูเรื่องนี้สำคัญมาก ท่านดูตรงนี้ก่อน จะจดหรือจะถ่ายไว้ก็นิมนต์ได้เลยนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ การประเมินจากผู้ฟังหรือ เวลาไปเทศไปอบรมไปบรรยายนะครับ ประการแรกเลยบุคลิกภาพ 10% ครับเขาเบิง โยมสังเกตฉันไปเทศน้ำบานเนี่ย ขออนุญาตครับผมบ่เว้าเลียงไล่เนาะ เพราะว่ามันมีมาแล้ว อันที่สักไล่เนาะบ่ได้ว่ากัน แต่ว่าบุคลิกภาพย่ามยางเข้าไป บางรูปนี่สมณะสรูปสำคัญครับย่างกับบ่เป็นบ่มีบาดมีส่งไหมครับเบิงภาพออกเนาะ แล้วหาลังเทียสูบยาทวน ขึ้นยางเข้าไปย่อมก็โอ้ยมันแบบเบิงแล้วบ่หนาศรัทธาครับฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้นะครับต้องให้เรียบร้อยโดยเฉพาะไปในโรงเรียนครับ ผมก็เคยเป็น ครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน อยู่ที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ไปสอนด้วยไปฝึกสอนด้วยนะครับแล้วก็เป็นพระสอนศีลธรรมด้วย เขาดูเด็กที่สอนในโรงเรียนม.3 มีทั้งหมดในยุคนั้นสมัยนั้นมีม.3 อยู่10 ห้อง ตั้งแต่เดินเข้าประตูเลยครับ เราก็ต้องดูเขาจะดูเราครูทุกคนจะจับจ้องมีผ้าวะบอ หนึ่งบางทีด้วยวัยด้วยไงครับวัยบางทียังเป็นวัยที่เป็นพระหนุ่มเณรน้อยอยู่ เขาก็จะดูเราอยู่นะครับยิ่งวัยใกล้กับเด็กด้วยแบบนี้เขาก็ต้องดูภาวะเราด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องสำคัญนะครับบุคลิกภาพ 10% จาก 100% นะครับเนี่ยบุคลิกภาพของนักพูดนักเทศเนี่ย นะครับต้องเรียบร้อย จะ คลุมอย่างไรจะห่มอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับแต่ให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับภาพลักษณ์ของมมร.จะได้ดูให้มันแบบมีสง่าด้วย2ครับศิลปะการแสดงออกในการสอน ถ้าพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเช่นผมสอนโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามในที่ตรงนี้นะครับว่าเด็กเขาค่อนข้างที่จะ มีวินัยสูงแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ10 ห้องโดยเฉพาะห้องคิง ห้องคิงคือห้องที่ท็อปที่สุด ในสายชั้น ในตอนที่เขาจัดก็คือ 3/10 บางทีเขาจัดให้ท่านแบบนี้สอนประถมก็มีความยากง่ายในตัวสอนมัธยมก็ยากง่ายในตัว นะครับวิธีการสอนก็ต้องมีหลายรูปแบบ ทีนี้เข้าไปสอนครั้งแรกจะมีอาจารย์ที่นั่งสังเกตเรา จนจบคาบ วันแรก คือ ว่าบ้านเราคือว่าเขายังไม่เชื่อมั่นในตัวเราเขาต้องดูก่อนครูพี่เลี้ยงนะครับเขาจะมีครูพี่เลี้ยงที่ดูแลท่านอยู่ไปนั่งบางท่านครับเห็นเขานั่ง ซ่อมคิดว่าเขาจับผิด สั้นครับประมาสั้นดดดดดดสอนกับว่าอะไรครับปากกัน วันนี้ ที่ขีบอกเลย ตายแล้วบัดนี้ ลืมครับบัดนี้ลืมหัวเนี้ยเจ้าของสีเบา คือมันจะเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติสำหรับผู้ที่สอนใหม่เทศใหม่คือกันครับ อ่านมาเบิดขึ้น ทองมาเบิดขึ้นบัดมาเบาบัดหลงก่อนไปว่าปิ่นเลยครับ ท่านใดเคยมีสภาพแบบนี้เทศง่ายที่สุดคือเริ่มต้นคือเทศงาน เทศง่ายที่สุดเนาะไม่ออกมาจำศีล ง่ายสุดแล้ว ผมกับพระครู่หลวงพ่อพิษณุเนี่ยหลวงพ่อวัดศรีจันทร์เพิ่นบ่ปากซื่อๆได้เพิ่นเป็นบรมครูได้นั่น นะครับพระอาจารย์พิษณุเนี่ย มาสมัครโครงการนี้เพิ่นมาทดสอบซื่อๆมั้งหรือท่านถามมาฟังซื่อๆดอก นะครับ ง่ายสุดคือเทศผมกับไปน้ำเพิ่นตะกี้ไปน้ำกันครับเป็นเรียนร่วมรุ่นเดียวกันแต่ว่าเพิ่นเป็นพอเป็นตะหลวงพ่อนะครับ ไปน้ำกันกับหลวงพ่อเพิ่นตลอด ไปบรรยายน้ำวัดน้ำโรงเรียนเนี่ยครับ ไล่ไปตั้งแต่บ้านทมครับไปเบิร์ดพายอกพายืนไปเบิร์ดครับไปน้ำวัดเทศง่ายคือเทศน้ำแม่ออกถือศีลแปด แล้วต่อมาก็เริ่มเทศงานศพ แล้วก็เริ่มเทศงานบุญแจกเข่า นะครับท่านใดเคยเทศงานศพนะครับยกมือขึ้นครับ ครับโดยเฉพาะส่วนมากแหละครับสิได้เทศงานศพเพราะว่า พระอยู่กับบ้าน นะครับกสิหรือว่านิมนต์ต่างบ้านไปแสดงธรรมปาลบธรรมนะครับต่อไปครับทีนี้เนื้อหาสาระคำเทศนาหรือการพูดในชั้นเรียนครับ 50% พูดง่ายว่าความรู้ที่เราจะไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ที่เราสอน เนี่ย ที่เขา จะได้รับความรู้จากเรานี่ 50% เราจะให้อะไรกับลูกศิษย์ของเราในการที่จะไปสอนนะครับ สำคัญ ตัว knowledge เป็นเรื่องสำคัญ คือเรื่องขององค์ความรู้ต้อง นะครับ 50% ทีนี้ ตัวนี้ผมน่าจะ 50 70 80 90 นะครับสรุป สรุปแล้วก็คือ 10% ในการสรุป คำว่าสรุปในที่นี้คือว่า สิ่งที่เราสรุปขั้นสุดท้ายแล้วถ้าในแผนการเรียนการสอนก็คือ เรื่องของขั้นสรุปว่า บทเรียนนี้ได้อะไร นะครับอันนี้คือประเด็นหลักสำคัญโอเคนะครับนี่คือภาพรวมให้ท่านได้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะเบรกในตัวนะครับฟังไปด้วยแล้วก็เบรกในตัว นะครับทีนี้มาดูว่า ผมเองขออนุญาตนะครับว่า ผมก็มาสายของศึกษาศาสตร์ ล้วนๆผม จบปริญญาโท หลักสูตรและการสอนจบแล้วผมมาทำงานเป็นอาจารย์ที่นี่นะครับเป็นอาจารย์ที่นี่1 ปีเป็นอัตราจ้างนะครับ ปี53ผมสอบบรรจุได้นะครับอยู่ที่นี่นะครับ สอบบรรจุปี53 52นี่คือ1 ปี
ช่วงนี้รับชมผญาภาษิตจากท่านพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์วันนี้จะมีผญาอีสานเป็นข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องใดนั้นติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ
เก็บมื้อนี้ ค่อยกินมื้ออื่น หลายหมื่นพร้อมพอได้เติมเต็ม ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับอาตมาพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น บรรยากาศที่บรรดาคณะญาติโยมที่เห็นอยู่นี่เป็นทะเลบัวแดง แล้วก็อาจจะเห็นภาพเคลื่อนไหวเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของธรรมชาติที่มี บรรดาคณะญาติโยมได้มาเบิงทะเลบัวแดง แล้วก็สิขี่เรือผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ ก็เลยเอาผญา มาฝากกับพ่อแม่พี่น้องคือจังเก่าคือจังเดิมแหละเก็บมื้อนี้ค่อยกินมื้ออื่นหลายหมื่นพร้อมพอได้เติมเต็มอันนี้เพิ่นสอนในเรื่องของให้เฮารู้จักมัธยัสถ์อดออม ให้เฮารู้จักพอกินพอใช้พอใจแล้วก็พอเพียง คนเฮาเกิดมาในชีวิตเนี่ย เกิดมาเป็นเด็กน้อยเข้าสู่ เยาวชนวัยรุ่นผู้ใหญ่และวัยทำงาน นี่แหละเพิ่นสอนว่า คนเฮาก็สิ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆหาค่อยๆซื้อมาได้ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีความอุตสาหะมานะพยายามในการที่สิเฮ็ดให้ชีวิต มีความอุดมสมบูรณ์ ผญาบทนี้ก็สอนให้เฮารู้จัก มีความอดทน ให้เฮารู้จักมัธยัสถ์อดออมเก็บเล็กผสมน้อยมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะ เพราะฉะนั้นมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทที่เพิ่นเว้าไว้แต่สมัยโบราณนี่ เป็นข้อคิดที่ดีมากอาจสิใช้ฟุ่มเฟือย ในชีวิตประจำวัน รายได้ต่ำแต่รสนิยมสูงแบบเนี้ยอันนี้น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะสังคมทุกมื้อนี้สิสังเกตเบิ่งว่ารถก็ดีบ้านก็ดี ที่ดินก็ดีอิหยังก็ดีนี่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ติดหนี้ติดสินมาซื้อ แต่สมัยพ่อแม่เฮานี่ บ่ค่อยเป็นหนี้เป็นสินเด้ เขาเอิ้นว่าหาเช้า กินเช้าหาค่ำกินค่ำแต่ก่อนเนี่ยหรือว่าหาเช้ากินค่ำก็แล้วแต่ หมายถึงว่าเพิ่นหาเพิ่นทำเอาเอง แล้วชีวิตของเพิ่นก็อยู่แบบพอเพียง ผญาบทนี้อาตมาอยากสิเว้าถึงความพอเพียงในชีวิต เพื่อประกอบกับผญาบทนี้ว่าให้รู้จัก พอกินพอใช้พอใจพอเพียงพอกินก็คือกินน้ำเปล่าข้าวราดแกงของแพงไม่เกี่ยวเลิกเที่ยวตอนกลางคืนสุขสดชื่นตลอดชีวิตเห็นบ่ชีวิตคนเฮาถ้ารู้จักพอกินบ่กินเกินโตเฮาก็บ่ต้องเปลืองหยังหลาย ปลูกผักปลูกมีคือจั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9เพิ่นสอนเฮาว่าให้รู้จักพอเพียง พอใช้ใช้จ่ายแต่พอดีบ่เกินกำลังเจ้าของหรือซื้อของกันบ่เกินกำลังเจ้าของชีวิตเฮาก็สิดีขึ้น พอใจคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนี่ยินดีในสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนมีเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก อยากสิให้รู้จักพอใจถ้าเฮาพอใจแล้วมันสิรู้จักพอถ้าบ่พอใจก็พอบ่เป็นคนเฮา แล้วก็สิเป็นการพอเพียงนี่ล่ะผญาบทนี้เป็นผญาที่เพิ่นสอนในเรื่องของความอดทนในเรื่องของความอดทนคืออดทนหาอดทนใช้อดทนจ่าย แล้วก็สอนในเรื่องของรู้จัก อดออม ดังนั้นมื้อนี้อาตมาจึงมาฝากผญา กับบรรดาคณะญาติโยมขอให้บรรดาคณะญาติโยมที่ติดตามรับชม รับฟังผญา ที่อาตมาได้นำมาเว้านำมาเจรจาสุขข้อทุกมื้อมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่บัณฑิตใหม่และฝึกซ้อมย่อยวิธีรับประทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2559 มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน บ้านโนนชัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ติดต่อเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ 081-484-9841 สอบถามข้อมูลบัณฑิตใหม่และกำหนดการได้ที่ 043-242-386
เจ้าสาวครับมอบให้สาวหน้าเวทีสุสุคนครับ
จบเพลงนี้เบิ้งฟอนอีกไล่หนึ่ง
ลาน้องสาวเอ๋ย เจ้านอนหลับแล้วหรือไปนอ คันบ่ท่านได้นอนหลับก็ลุกขึ้นมาฟังเสียงแค้นอายนาตาพลจักหน่อยในไปหยัง เสียง แค้น ดังจน จน จากคนเป่า ที่เจ้ารักมาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแค้นแทนเสียงอาย เป่าลายยาวลายซอยสุดเสน่ห์ เล่น แล้วต่อย ละขอความหักจากน้อง สิของ ใด แน่บ่น้อง ไอ้ คอยมักสาวหนาเวทีมา มิตรภูขาวๆโอ้ย
นี่บอเจ้าเอื้อนลาลา
มิตรภูขาวๆยังวะ
ผิวขาวเถอะ
หัวขาวหัวขาวหัวขาว แล่นแล้วตะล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 ะแล่นแล้วตะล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 ะ แล่นแล้วตะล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 ะเอาป้า เสียงแค่ไหน เสียงแค่ไหน เป่าเป็นลายละเด้อว่าลำลองยาวกลัดจากละเฮว่าใจ ผู้บ่าวกลัดจากละเฮว่าใจ ผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคนธนาคารความแต่ เล่นเล่น สาวเอ
ซ้อม้
ยมาคอยบ่ ต่อหลอนต่อยมาคอยขอบคุณครับมัก ผู้ใด แร่เล่นเล่นแร่
รถขนเงินความแล้วเด้อ่
แต่แน บ่เค
ทั้งหลัง
ยเปลี่ยนใจ ถอยแลนและแกนอายออกลายว่ามักเจ้าหลายถึงตายก็สร้างนางคนกู
เบียดล้อเลยล่ะ ขอบคุณครับ
คนกูละทูทูละฟังแน่อย่ามัวเงินเอามุงละลำจอยของตนดังจนจนละเวียนละวนมาเป่า
ให้แจกให้บ่ครับ ไอ้อันนี้คือมาได้ปะ
เอามือกุมเต้าละแขนเจ้าเป่ามา ยอดไปว่าละลาเอ้ยนางเอ้ยยอดยอดไปว่าละลาเอ้ยนางเอ้ยอยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีอยากเสมาสอนเคียงมอนเจ้าแต่นออยากสิต่อละต่อยต่ออยากลองจังยังเบิ่งดีไทยปิมปีก็มีผู้มามักมาสมัครหัวใจละไปนอนางน้อง มีเครือของใจเจ้าแล้วบ่ฮักตั้งแต่จอละแตกเนื้อละเศร้าหนุ่มจุมจี หากเจ้านี้บ่มีผู้เชยชมอยากบังคมดีกาว่าหากนางทางอายทางอายผู้ทางอายทางอายผู้ทางอาย
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังและติชมรายการมาได้ที่ทาง Facebook แฟนเพจรายการไอดินกลิ่นธรรม ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับพบเจอกันใหม่กับรายการของเราได้วันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผู้บ่า วกลัดจากละเฮว่าใจ ผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคนต่อยตัวแลนตัวแลนละต่อยตัวแลน ต่อยตูแลนตูแลนละต่อยตูละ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  ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมาลัยน้ำใจขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณอีพ่ออีแม่เฮาสุภสุคนที่สนับสนุนลูกเต้านะครับขอให้เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอบคุณครับ